แซ่บบ่แซ่บบ่
หมา
หมา
มา <laughs>
บ้านแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
เก็บ
แซ่บเอออะไรเลยหมาหมาแซ่บ
แซ่บ อ่าถือเองถือเองได้ปะ จับเองได้ไหม
อ่ะถือเองถือเองถือเอง
จับเองได้ไหม
จับเองเออแซ่บเฮ้ยไหนเล่นขายของอยู่เหรอ เล่นขายของเหรอมีหนมครกไหม มีหนมครกไหมจ๊ะรู้จักหนม
ขายเตี๋ยวคนขายเตี๋ยวคนนะ
ขายเตี๋ยวเหรอ เอ้ย
<laughs>
แซ่บปะ
เตี๋ยวคนนะ
เดี๋ยวเมื่อวานได้ยินเสียงร้องกากกากทำไม
ไอ้บ่อยากอยู่นี่
เออ บ่อยากอยู่นี่
กวนอยากเบิ่งเบบี้ชาร์
อ๋อ ไหนเบอร์เบวิชันมาเต้นไงจ้าจ้าจ้าเต้นเป็นบ่
ผู้ใด
ฮะฟ้าร้องบ่ รถมอเตอร์ไซค์ผู้ใดเข้ามาก็ไม่รู้ แซบแซบหลายบ่
เก็บ
แซบ
อร่อยค่ะ
แซบ แซบหลายบ่ หลายบ่แซบหลายหลาย อะไรนะ
แซ่บหลาย
แซบหลาย บอกพ่อจันปิดวิทยุ ปิด
ใหญ่
อืมโทรศัพท์
นะ บอกพ่อจันปิดวิทยุอืม
กระดาษกับ
เมื่อวานร้องไห้ทำไม
ร้องไห้ไม่อยากอยู่กับยาย
ร้องไห้ทำไม ไม่อยากอยู่กับยายได้ยินเสียงไปนู่นยันบ้านนู่นอะ
ไม่อยากอยู่กับยาย
ไม่อยากอยู่กับยาย
ไอ
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
้ เอาอีกไหมนี่
โหกินมะขาม
กินให้หมดก่อน
กินให้หมดกินทำไมมะขามอะมะขามแซ่บบ่
ไปหันอุ้มไปหันไปแบบว่าขามขามเนี่ย
ขาม
กำ
เอ้ยชอบกินส้มๆเนาะ
อืม
กำ
ขามเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวไหมลูก
เปรี้ยวบ่ เปรี้ยวบ่
เปรี้ยวเปรี้ยว
ไปวัดมาไหมเมื่อเช้าไปวัดมายัง
เจ้าบ่ได้ไปวัดกับยายยายไปผู้เดียว ว่านอนตื่นสวย
นอนตื่นสวย แม่ไม่อยู่แล้วสิ
อยู่มันอยู่กับแม่นล่ะ
เนอะ อ๋อแม่
แม่แม่นไปเห็นธุระ
แม่หยุดงาน
อืม
อืม แซ่บบ่
ซึ่งบ่อยากให้ออกไปนำเขามันดื้อ
แซ่บเดี๋ยวป้านาจะขายของแล้วนะเดี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนะ โอเคไหม เค
โอเค
<laughs> อีสานก็ได้ไทยก็ได้เออเนี่ยขายอะไรเนี่ยเนี่ยขายอะไร
ขายอะไรลูก
ขายอะไร
ใจ
ขายอะไร
ขายอะไร ขายเตี๋ยว
ขายอะไร ลูกขายเตี๋ยวใช่ไหม
ขายเตี๋ยวป่ะ อืมฝนตกอีกแล้ว
ก็เป็นน้ำเป็นตอนน้อนตกลิ้นซื่อ
เอ ย แซ่บบ่
โอเคอ่ะ
แซ่บ
ไปเรียกพ่อจัเรียกจันดิเรียกพ่อจันดิเรียกตาดิ
จ้า
จ้า
ตาเรียกดังๆมากินเร็ว
ตาเรียกตาเร็ว
เรียกตาเร็ว เรียกตาเร็ว
เพิ่นอันเพิ่นหัวก็ได้เฮ็ดหลานเพิ่นตื่นนี่ลงมาตั้งแต่
มาตั้งแต่กี่โมง
เก้าโมงมานอน ตื่นบางบ่ายสอง
อืม เฮ้ยดูทำตาดูทำตา
บ่ายสองอะไร
<laughs> เอาใหม่ให้ยายเอาใหม่ให้ยายเอาให้ใหม่เอาใหม่ไหม
กินหมดยัง
หมดยัง อ
กินให้หมดก่อน
ืม
เมื่อกินข้าวหรือยัง
อืม ไหนใส่ชุดสวยให้ดูหน่อยสิเนี่ย น่
ไหมใส่ชุดสวยไหม
ใส่ชุดสวยให้ดูหน่อยสิเอ้ยอารมณ์บดีเด้ยายเลยฮะยายเลอะ
มันจะเลอะมันจะเลอะนั่น
เลอะมันจะเลอะ
เดี๋ยวยายให้อีกหนมมึงนั่งดีๆนี่มดอันนี้มากัดดีดี
นมนมเอาหนมเอาหนมเอาหนมอีกเออ นะ โอ้ปนัดซื้อหนมมาให้นี่มันแซ่บเนาะ แซ่บนมนมนมโอ้ นี่เอซี่ซื้อพิซซ่าถาดน้อยมาให้แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ <laughs> เรียกตาจานกินเร็วเรียกตากินเร็ว ตาเรียกตาจ๋าก่อนเร็ว
ตาจาก่อน
ตาจ๋าอ่ะปะแฉบโอ้แฉบเว้ยแฉบเฮ้ยมันแฉบ ให้ยายกินบ้างสิให้ยายกินบ้าง กินคนเดียวสิเออ <laughs> กินรอด
<laughs>
<laughs> เออรู้รู้ภาษาเยอะเลยนะ
รู้แล้วรู้ภาษา
พูดเมื่อเช้าเมื่อวานได้ยินใครร้องเนี่ยใครร้องไห้
มัน ร้องไห้มันร้อนมันบ่อยู่วัน
เหรอ
แต่มันอยากเบิ่งโทรศัพท์บ่อยากให้มันเบิ่ง
แม่ แม่จ๋าแม่จ๋าเรียกเมื่อวานใครร้องไห้ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นใครร้องไห้
ใครสวยใครสวยใครสวยวะ ปั้นสวยไหม
สนใจม้าบ่ได้ยิน
สนใจหมาพอมันเข้าใกล้ก็หากนี่มาอยู่สองตัวเนี่ยตามมาเนี่ยเอาบ่
อืม
ป้านาจับหมาจับหมาให้เอาบ่ เอาบ่เอา
มันจะกัด
เดี๋ยวปีหน้าก็ไปโรงเรียนได้แล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม
<laughs>
ไปได้ไหมโรงเรียนน่ะ
ไปบ่
โรงเรียนแตกเลยถ้าไปโรงเรียนเนี่ย ไปบ่โรงเรียนอ่ะ
ไปไหมโรงเรียน
ไปบ่
มา
หมา เออ
มันท่านขึ้นมาเป็นไง
เรียกตาสิตากินพิซซ่าบอกสิไหนพูดพิซซ่าสิพูดเป็นไหม
จ้า
ชาเออชาชา
จ้า <laughs> จ้า
ตาเรียกพ่อจันดิ
ตัง
จันตาจ๋าก่อน
เพิ่นสิล้อมให้มันเละ
ตาจ๋ากินซ่าหนูตามาแล้วตามันจะติดเหลืองบอกตาดิ
<laughs>
ตา เอาตาบ่สนใจนี่ไปลงไปจัดการตาเร็วตาบ่สนใจเรา เออมอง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  <laughs> ดูพุงมันทีเนี่ย โตขึ้นเยอะเลยเนาะ
กินแต่นม
ปีเดียวเนาะ
เด่นกินก่อน
กินอ้ำอ้ำก่อน
ทำไมไม่กิน
นี่ เอาของมันมีแต่แป้ง
มันกินนมไปใหม่ๆ
เอากุ้งไหมเอากุ้ง
เอากุ้งไหม
เอากุ้งอ่ะเอากุ้ง เออกุ้งเอออยากให้กินแต่แป้งได้ไงเนาะคนที่กินกุ้งเนาะ
อืม
<laughs> เอาสับปะรดเนี่ยหยิบเอาเนี่ย
เอาไหมสับปะรด
สับปะรดเนี่ยหยิบเอา
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆเนี่ยเอาไหม มองมองมองหยิบเอา
หยิบเอาเลย นี่ไหมลูก
เออนี่เออนั่นแหละ
เออ
ผมเออนั่น
เออมันกินนี่ดีเดี๋ยวแกเทน
เออมะเขือเทศเอาเลยหยิบเอาเลยเอา อืมเอาวะ บอ <laughs> เต็มปากอยู่
เอาลูกมา เต็มปาก เดี๋ยวท่านมัน
<laughs> เต็มปากอยู่ <laughs> ทำหน้า <laughs> ทำหน้าเฮ้ยมันเป็นอะไรแฉบ แฉบทะเลนเหลือเกิน
แม่ก็บ่ได้เอา
เออ
มาเก็บ จ้า
ชา พี่ชาไปเล่นขายของต่อไปพอแล้วไปเล่นขายของต่อไป เออนู่นน่ะตักดินอยู่นั่นน่ะเอาเออนั่งอ่ะเออตักเข้าไปดินเนี่ยขายอะไรจ๊ะ
แล้ว
ขายเตี๋ยว ขายเลยนะขายเตี๋ยว เอาเส้นเล็กหน่อยได้ไหม หมา พี่โถไม่ทำอะไรหรอกนั่งโถเออเรียกโถดิเรียกโถ โถ
โอ้
โถครับเรียกโถดิ โถเออเรียกเนี่ยเรียกโถ เออรู้จักโถตัวเดียวไอ้นั่นไอ้นั่นโมจิเรียกโมจิดิ เจ๊ <laughs> เออจำไว้นะมันชื่อโมจิ
โมจิกับไอ้โถโมจิกับไอ้โถ
ไอ้ไหนตัวไหนชื่อพี่โถตัวไหนพี่ นี่โถอยู่นี่นี่โถอยู่นี่อืม
โถมันมาดูดิ
อืมโถโถมาดูโถมาเที่ยวนา เออเล่นเข้าไปดินอ่ะเออขายเตี๋ยวโอ้ย เพลินกันละ ดินก็จะกินเนาะ อืม
คันยายหนีก็บ่ได้ยายก็ต้องนั่งเฝ้าเรียนนั่น
เพลิน
ยังว่าสิไป
ห่างไม่ได้เลยใช่ไหม
เออสิไปโรงเรียนได้บ่ยังว่าอยู่นี่ ยายสิบ่ได้ไปเรียนหนังสือ
<laughs> โอ้ยยายต้องตัดใจเด้อยายน่ะ เออ ปีแล้วตอนนี้ยังรู้เรื่องมากเลยไปขายของก่อนเร็วขายเตี๋ยว
เออ
เออ
ขายให้ลูก
น่ะเนื้อเยอะขึ้นเยอะเลยมั้ยเนี่ยมันเคี้ยว
เอาขาย
ขายเตี๋ยวเร็วเร็วขายเตี๋ยว เรียกโถดิโถกินเตี๋ยวไหม
บ่อยากพาอยู่บ้านยุ่งหลาย
โถ โถกินเตี๋ยวไหม เตี๋ยวโถกินเตี๋ยว โถโถอ่ะโถหาน้องเร็วมันไม่กัดไม่กัดนะกลัวกลัวไม่กัดไม่กัดมันไม่กัดหรอกโถมันไม่กัดจับได้จับ
กลัว นั่งนั่งเล่นตรงนั้นน่ะ
จับจับโถดิเออจับดูได้จับได้ ฮะเออกลัวโถโถอย่าทำน้องนะ น้อง
น้องน้องกลัวพี่โถพี่โถน้องกลัว
อ่ะจับได้จับได้กลัวไหมไม่กลัวหรอกไม่เอาไม่เอา <laughs> นั่นน่ะโถมันนอนข้างยายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโถมันนอนข้างยายเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมโถมันนั่งเฉยๆเนี่ยเออ โถ ไหนลองจับดูหน่อยดิอ่ะ เออ <laughs> เอาหน่อยนะ อุ้ยโถอย่าทำน้องเนี่ยพนัทโถบัดดีเนี่ยจับได้เนี่ยเออกลัวกลัวกลัว ไปโถไปไปก่อน
ไปไป
ไปเร็วๆพี่โถไปเร็วเออไปแล้วโถโมโหแล้วนะ
<laughs>
อย่านะโมโหแล้วนะโถนะ <laughs> มองมองมองไปแล้ว